กับพี่น้องชาวอำเภอตระการพืชผลแล้วก็บ้านใกล้บ้านไกลนะครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่มาร่วมงาน แข่งเรืออำเภอตะการพืชผล หนองคูหลู เป็นการแข่งเรือประเภทนี้ออกพรรษา นะครับต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เดินทางมาจากทุกๆอำเภอ เมื่อนี้บรรยากาศคึกคัก นะครับพี่น้องมานะครับเบิ่งบรรยากาศแข่งเรือ ตอนนี้กำลังพัฒนาหนองคูหลูครับ ปีหน้าเนี่ยเขาสิได้เบิ่งอย่างงามกว่านี้ นะครับ เมื่อนี้ขอเสียงพี่น้องปรบมือให้เจ้าของบ้านด้วยครับที่มาร่วมงานขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ฮักแพงกันคือเก่านะครับอำเภอตะการดินดำน้ำซุ่มครับ หนองคูหลูแห่งนี้แหละ จัดงานประกวด ประกวดงัวประกวดควายก็จัดอยู่นี่แหละนะครับแล้วแล้วแข่งเรือก็จัดอยู่นี่ครับ เดือนหน้าร้อยกระทงเดือนหน้าร้อยกระทงนะครับก็จัดอยู่นี่อีกนะครับพี่น้องก็จังฟังข่าวต่อไปมื้อนี้ต้องขอบคุณ เรือที่มาจากสายนอก ทั้งหมดสามสิบสองลำ มาจากเขมราชมาจากโพไซมาจากโขงเจียมมาจากสุรินทร์มาจากร้อยเอ็ด ยโสธรนะครับ แล้วแล้วมาจากทุกๆจังหวัด แล้วต้องขอบคุณ ขอเสียงพี่น้องตบมือให้ประธานถวันพุทธศรีผู้จัดการแข่งขันเนี่ยครับ คันบ่มีเพิ่นนี่บ่แล้วเด้อนี่นะเออมันเสียงดังนะมันเสียงดังนะครับเมื่อนี้ในคณะ เอ่อ
ภาค
ผู้ภาคเรือเนี่ย เรือก็บ่คักไปไหนหรอกแต่ผู้ภาคคักกลัวเรืออีกนะครับทีมงานผู้ภาคเรือเนี่ยท่าน อาจารย์สนอง เฮียนปริญญาโทน้ำกันครับ มหาลัยราชภัฏอุบล
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้วครับ
นะครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
อ๋อ มาอีกแล้ว
ออกมาเรียบร้อยครับขอบพระคุณท่านสสดุมตลอดกาลท่านชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภทีมงานพรรคเพื่อไทยก็เป็นห่วงบรรยายทุกท่านครับดอกโคโลดินดำน้ำซุ่มพระบาทบอกไว้บนหันนะครับเอาแล้วครับห้ามหันกระบอกก่อนว่าร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สองสะใบทองจะมีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ในเมื่อว่าสีของเจียมไม่จะพระลาวาสอกขอไอ้จังหวะสามตามด้วยจังหวะสี่ตีกันเฉียงแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาก่อนจะดูได้จะดูออกมองได้ว่าร่องน้ำที่สองหัวเรือเรือมานิดแล้วจ้า
หัวเลยเรียกมาแล้วนะครับเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูฟรีเด็กดูสตรีดูฟรีดูกูไม่ต้องเสียสตังค์สีของเจียมตีก็จะแรงขึ้นมาร่องน้ำแดงแทงทันหรือไม่ทันได้หรือไม่เข้าพุ่นมาแล้วเว้ยที่ดาสบายทองที่ดาสบายทองร่องน้ำเงินทีหลักนี้ตีจางขึ้นมาจีทันมันได้หรือไม่ได้สีของเจียมจีขึ้นมาจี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 ที่ใบทองนี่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 จีขึ้นมาจีทันหัวไม่หัวเฮ้ยไม่ทันตายเป็นตายอีกหนึ่งร้อยเมตรสุดท้าย
สา
สับอีกแล้วครับท่านสับอีกแล้วไม่ใช่มาม่าหมูสับแต่เป็นการสับของเชฟตะเวนทองเชฟตะเวนทองมากันกับสีสิงแก้วมาในกันคู่กี้สูสีกันคู่กี้สูสีกันนายตายแล้วตัวนายตายแล้วก็สิบเมตรสุดท้ายแล้วสิบเมตรสุดท้ายแล้วเริ่มข้อเริ่มข้อเริ่มข้อเข้าไปเริ่มเข้าไปคู่กี้สูสี
กลางเข้าเส้นชัย
กัน
ผลการตัดสินสีโขงเจียมลู่น้ำแดงเขาชนะ ผลผลของการตัดสินคู่นี้ ได้ผู้ละแต้มเสมอกันครับไปพบกันอยู่ในรอบพิเศษสามสิบหกทับสามต่อไปครับ
ครับก็เสมอกันครับสมันเกินนะ
เอาเรือกลับขึ้นมาเลยนะครับ เอาเรือกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับเป็นเรือคู่ที่สามสิบหกทับสามเดี๋ยวนี้เป็นคู่เป็นเรือคู่ที่ยี่สิบแปดแล้วสามสิบหกทับสามกันคือต่อกันเลยเอาเรือกันไปเลยนะครับคู่นี้เด้อ
ครับก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วครับท่านครับ ให้ผู้จัดการทีมเรือนะครับทุกลำเรือนำเรือของท่านไปที่จุดสตาร์ทเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเสียเวลานะครับไม่ให้การเสียเวลานะครับรีบเอาเรือของท่านขึ้นไปนะครับเราประชาสัมพันธ์ตลอดทุกครั้งนะครับนะครับมันจะช้านะครับมันจะช้านะครับสปอตไลท์ของเราตอนนี้กำลังจะทำงานแล้ว
เขาบอกว่าหลงทางนั้นเสียเวลาครับ
หลงติดยา
หลงติดยาเสียอนาคต
ครับ
หลง หลงทางเสียเวลา
หลงเวลา
<laughs> หลงทางก็เสียเวลาครับ
ครับ
หลงท่านสสชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภ ได้ทั้งพลายได้ทั้งบุตรครับ
เรือคู่ที่ยีบเก้ากำลังจะปล่อยมาครับระวังลูน้ำแดงพรมงคลกับสิงห์หน้าไส้ลูน้ำลูน้ำเงินครับ
อ๋อ มาอีกแล้ว
ออกมาเรียบร้อยครับหลงทางเสียเวลาหลงกินยาก็เสียอนาคตไม่ต้องมาเสียกันแถนาเสียเบ็ดข้าไม่ได้สนใจข้าไม่ได้ใส่ใจผู้ว่านายอำเภอใส่กันมาเต็มที่หนีกันมามาก่อนเราเราเราน้ำที่สองเราน้ำที่สองสิงห์นาสายจากยโสธรส่งเข้าประกวดส่งเข้าแข่งขันในท้ายเรือใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงในกูไม่ใส่เลยไหมให้พุทธยันจากบาดาลพุทธยันสู่เรือน้ำเพราะเราน้ำที่หนึ่งเราน้ำที่หนึ่งจะบึ้งขึ้นมาก่อนใส่เกสามตามมาด้วยเกสี่ปีขึ้นมาจะมีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
จะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้ขอให้ดูกันต่อไปหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายตายเป็นตายผลมงคลร่องน้ำแดงแรงขึ้นมาคู่กี้สูสีกับสิงห์นาสายกอดคอหอมแก้มใส่ศอกคอกันมาด้วยใครเป็นหมูเป็นจ่าเป็นหัวแล้วก็นายเผยไม่ได้ใส่ใจใส่เกียร์สามจับเอาจะมาแล้วบุญจำบุญขึ้นมาเรื่อยหัวเพียงหัวถูกคุบขึ้นมาทันหรือไม่สิงห์นาสายต้องคุบทันได้แล้วต้องคุบได้แล้วผลมงคลตีนิ่งนิ่งที่จะหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายตายเป็นตาย
จะตายไปไหนจะตายไปไหนมาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาใจของของหัวเราก็ไม่มาต่างคนต่างมีต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างกันดูนี่คู่สีกันสูสีกันดูน้ำเงินดูแดงจ่าแสงน้ำแสงจ่าแสงน้ำแสงเข้าเส้นชัย
ดูผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ นะครับร่องน้ำแดง
ร่องน้ำแดงนะครับ
ผลการตัดสินว่าพรมงคลลูน้ำแดงชนะรอบที่สองเรือคู่นี้ได้ผู้ละคะแนนนี่แล้วครับเรือคู่นี้เอากลับขึ้นไปปล่อยเป็นคู่พิเศษที่สามที่หกทับสี่
ว้าย
ขึ้นเมื่ออีกเลยนะครับเด้อมันสี่ลอยอีกเด้อบ่าเนี่ยมีแต่คุณเสมอมีแต่เสมอนี่
มาเป็นตะบอย่างเดี๋ยวผู้ภาคเรือผู้พิเศษหลายพ่อโลก
นี่ละ พูดตามภาษามวย นะครับก็คือมีได้แล้วก็มีเสียนะครับเพราะว่าอันเพื่อนอ้อยเยื่อกันเพื่อนว่าจะได้พี่น้องเนาะพูดตามภาษามวยเพื่อนว่าดูชั้นดูเชิงกันนะเที่ยวนี้เที่ยวจริงนะเอาจริงนะมันก็เลยเกิดการสูสีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
สั่นบัวเบิงสั่นบัวเบิง
นะ มีแต่ มีแต่มวยดังๆเท่านั้นนะครับมาจากแดนไกลเนาะ
สีเบิงเซิง
หัวสีเมืองเสื้อ
สั่นบัวเบิง
สั่นมาบอกกันบอกนะครับแล้วก็
ครับ
ยกหนึ่งยกสองเขาบอกคอยตีกันในนักมวย
ใช่
แม่น
เขาไปตียกสี่ยกห้า
ยกยกซี่ยกหานะครับเมื่อท่านสสวานะครับยกหนึ่งยกสองดูชั้นดูเชิงนะฮะ
เออ ดูดูชัดดูชัดเชิง
แม่น
มวยคู่
อ่าเมื่อกี้ยกหานะครับยกซี่ยกหานะฮะ
มวยแล้ววะ เรือคู่ต่อไปเป็นคู่ที่สามทีมครับระหว่างขุนนรินทร์มาจากโขงเจียมลู่น้ำแดงพบกับขุนหมานจากคำพูฮีลู่น้ำเงินครับ
นะครับ
ขุนนรินทร์นำไปแล้วหนึ่งคะแนนครับ
ลู่น้ำ
ในท้ายในหัวพร้อม
ลู่น้ำแดงใส่เสื้อแดง พรรคเพื่อไทยนะ เออหลงทางเสียเวลา ติดยาเสียอนาคต ยาบ้าถือกว่า อีหยังก่อนสมือนี่ เออถือกว่าโอ้ถือหลายบ่ไหวหรอกเออ
ออกมาอีกแล้
ออกมาเรียบร้อยครับก็ค่อยว่ากันก็แล้วกันครับท่านสสกุยชูวิทย์พิทักษ์พรพลบขยับมาดูบริบทบริกรรมคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเรือขุนนรินทร์จากโขงเจียมกระชากใบไม้ผายออกมาก่อนแล้วไว้กระชากผายออกมาก่อนไล่จังหวะสามให้จังหวะสี่หลุดจากบาดาลทยานสู่เรือน้ำกระชากใบไม้ผายกระชากหายมือเต็มที่ให้จังหวะเต็มแรงแสงเต็มใบขุนหมานดอนมดแดงจะได้หรือไม่ได้
ว จะได้หรือไม่ได้คอยดูกันต่อไปขุนนรินทร์จากโขงเจียมร่องน้ำแดงแรงขึ้นมาเจอกับขุนหมานดอนมดแดงร่องน้ำเงินขุนหมานใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีแดงกับพรรคเพื่อไทยของเรานี่เองละอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจี้ขึ้นมาทันหรือไม่ได้เลยขุนนรินทร์ร่องน้ำแดงแรงขึ้นมาร่องน้ำแดงสีแดงเต็มบ้านเต็มเมืองเราเว้ยเฮ้ยพรรคเพื่อไทยสีแดงเต็มแรงขึ้นมาคู่เกียรติสุขที่ดูดีๆมีรางวัลตาใหญ่ตาไรก็ต้องเสีย
จะเสียไปไหนจะเสียไปไหนขุนมันไม่รอช้าจากขบุรีดอนมุนแดงขุนนรินทร์จากโขงเจียมดูดีคู่สีสูสีกันสูสีกันต่างคนต่างเดินต่างคนต่างสาวสาวได้สาวเอาดูดีสูสีกัน เข้าเส้นชัย
อ้าว ขุนนรินทร์ล่องน้ำแดงชนะไป กีฬากีฬาแพ้ชนะบ่ว่ากัน
ขุนนรินทร์จากโขงเจียมชนะถึงสองนาน้ำนะครับเข้ารอบสองต่อไป
ตอนนี้ครับนโยบายพรรคเพื่อไทย สิจ้างชาวนาเฮ็ดนาเจ้าของมือละสามร้อย
มือไปตามไปเหตุ
ครอบครัวละสามร้อยร้อยร้อยยี่สิบวัน สามหมื่นหกพันบาท
โอ้ย
อันที่สองสิรับจำนำเขากิโลละเศร้า แสนละสองพันตันละสองหมื่น อันที่สามจะเอางัวมาให้เลี้ยงเฮือนละสองโต
ไอ้ยะ
ส่งเสริมการเลี้ยงงัว
เออ
เออเปิดโครงการโคเงินล้าน
เจน
เอางัวไปขายต่างประเทศ นะครับบ่ขายกันแลกรถไฟฟ้า
โอ้ย
เอาเขาไปแลกรถไฟฟ้า
ว้าย สุดยอด
เอายางไปเอายางไปแลกรถไฟฟ้า
สุดยอด
สุดยอด
อ๋อออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
เอา คู่ที่สามสิบเอ็ดครับระหว่าง
อ๋อ
จีรัตติการนาวาครับโชคปีชาครับออกมาแล้ว
ออกมาอีกแล้ว
ออกมาเรียบร้อยครับขยับสายตาไปดูคิวที่สามสิบหนึ่งครับเรือดีเรือดังจากอำเภอบุญทลิกอุบลราชธานีจิรัตติการดาวาจากบุญทลิกตัวแทนอาคาตุกะผู้มาเยือนทั้งสองลำเรือเอาตะการพืชผลเป็นเดิมพันในเมื่อว่ารองน้ำที่สองโชคพิชาจากโขงเจียมโชคพิชาจากโขงเจียมขยมขึ้นมาใส่ซอกขอกอดขอหอมแก้มก็อยู่รักกันน้องกอดขอกันมารักกันน้องกอดขอกันอยู่ผายบนผายเบียดผายเสียดผายสีน้ำตะกเซ็นเห็นกุ้งหอยปูปลาโชคโขงเจียมหนี
รักกันหนอกอดคอกันหนีหนีไปไหนหนีไปทางการพืชผลหรือจะเข้าอุบลราชธานีเลยโอ้โหราชธานีเนี่ยไปไม่ได้เพราะยังน้ำท่วมอยู่ดูดีๆมีรางวัลครับยังกอดคอแก้มใสซอกคอจิรติการนาวาร่องน้ำแดงจะแรงทันหรือไม่ทันได้หรือไม่ได้โชคปีชาร่องน้ำเงินมาขอมาก่อนได้ไหมใส่เกียร์สามตามด้วยเกียร์สี่จีขึ้นมาจิรติการนาวาร่องน้ำแดงบอกแผ่วลงไปเล็กน้อยหัวเริ่มจะขุ่นท้ายเริ่มจะขาดโชคปีชาร่องน้ำเงินหนีทันหรือไม่ทันหนีได้หรือไม่หนียังไม่ออกบอกจะไม่ได้ใส่เกียร์สี่ไม่เรือเกียร์จีขึ้นมาจิรติกรนาวาร่องน้ำแดงแรงขึ้นมา
จะไปไหนจะไปไหนขุนเจอขุนขุนนรินทร์ขุนนรินทร์จากโขงเจียมขุนมาจากขโมยอีดอนมุดแดงใครจะอยู่ใครจะไปหัวเรือเท่ากันแล้วต่างคนต่างไม่ต่างคนต่างคนต่างคนต่างดันดันดันไปดันได้ดันเอาดูนี่คู่ขี้สูสีกันสูสีกันโอ้สุดยอดจริงๆนะครับมวยคู่นี้ต่างคนต่างดันต่างคนต่างถูต่างคนต่างดันดูดีคู่ขี้สูสีกัน เข้าเส้นชัย
ผลการตัดสิน โชคปีชามาจากโขงเจียมได้สองคะแนนเข้ารอบสองต่อไปครับ ต่อไปคู่ที่สามสิบสองเป็นการกลับสายน้ำระหว่างอีงางลอยฟ้าลู่น้ำแดงพบกับเทพปัญจพลมาจากเขมราชลู่น้ำเงินเทพปัญจพลนำไปแล้วหนึ่งคะแนนครับ
จังไหนจังไหนกับฝากพี่น้องนะครับเด้อ
ครับ
นะครับพรรคเพื่อไทย หัวใจคือประชาชน เศรษฐกิจแย่คนแก่ต้องพรรคเพื่อไทยครับ นะครับ
ครับ
เอาเขาไปแลกรถไฟฟ้า
เอาเข่าไปแลกรถไฟฟ้า เอายางพาราไปแลกรถไฟฟ้า
เอาน้ำมันปาล์มไปแลก
เอางัวเอางัวไปแลกรถไฟฟ้า นะครับ เฮ็ดสัญญากันรถสิบปีรถเข่าโลละเศร้า งัวโลละร้อย ยางพาราโลละร้อย คนอีสานสิบ่รวยมันอยู่ไปล่องเบิงแม่นบ่แล้วแล้วก็สิมีรถมาดำหน้าบาดเออใส่รถดำหน้าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ นะครับบ่ต้องใส่คนดำเพราะว่านั่งคันแท้รถเท่ารถเขาสิดำให้ เคอะคันหน้าออกให้เป็นหน้าให้ใหญ่ครับ นะครับให้ได้เข่าหลายๆนะครับผู้ใดขี้ข้านก็ทุกข์ต่อไป เออผู้ใดมันผู้ใดขยันก็รวยครับ เออเกิดเป็นลูกพรรคเพื่อไทยต้องลุกแต่เช้า แต่ขั้นเป็นลูกพ่อใหญ่ประยุทธ์ตื่นเก้าโมงก็ได้เอาบัตรไปหลุดกินมาม่าเออมันคนละแบบเลยเออลูกพรรคเพื่อไทยต้องลุกแต่เด็กไปสวนยาง
ครับผม
ผมจะจะสวม
เออ
ครับผม
อ่าขอบคุณครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับพันธกิจพลิกโลกนะครับท่านสสชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบนะครับขอบคุณมากนะครับนโยบายพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับส่งต่อได้นะครับขอบคุณครับ
ครับเพิ่นให้เอาอันนั้นอันนี้ไปแลกผมเนี่ยไปกว่าแต่แต่สาวมาหอดเดี๋ยวนี้เห็นแต่แมคโครแล้วจอดอยู่หันสองคันก็จะเอาไปแลกยังไงเนาะ เพิ่นสีฟ้าๆจอดอยู่ทั้งหน้าผมเอาไปแลกยังไงเนาะครับท่านสส
เรือคู่ที่สามสิบสองนะครับระวังอีหงางลอยฟ้าจากยโสธรพบกับเทพปัญจพลจากเขมราชเทพปัญจพลนำไปแล้วหนึ่งคะแนนเรือตอนนี้พร้อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังจะปล่อยแล้วครับ
สายตาทุกคู่ครับจ้องไปที่จุดปล่อย กรรมการที่จุดปล่อยครับ
ครับ
ใส่ดอกแก๊บยี่สิบดอก
วาย
แล้วก็หัน
ปืน
กระบอกปืน
มาทาง
มาทางท่านสสชูวิทย์กุย ยิงบออกแล้ว
เงี้ยบ่ออก
โอ้ยดอกแก๊บ
หันมาหาท่านสสยังไม่ออกแต่
เงี้
เออ
หันมา
ยบ่ออกบ่มีลูกบ่มีลูก
หันมาหาคนใส่เสื้อลายหมวกสีแดงนี่ยิงออก
ว่าบ่มีบ่มีบ่
มันถึงน้ำ
เออ
เออ
มันด้านลูกด้านลูกด้าน
ลูกด้านครับ
หลวงพ่อคูณมีแล้วนี่หลวงพ่อหันตัวจริง
แล้วก็เอาดอกแก๊บสมัยครับ สองร้อยดอก หันปลายกระบอกปืน มาที่กองอำนวยการ จะถูกใครก็แล้วแต่ ตัวใครตัวมัน
อีกเหตุอีดูฟันสร้างหัวมันถอเพิ่นแม่นบ่
เอาเลยครับเอาเลยท่านอยู่ตรงนั้นนะถูกต้องแล้วผมได้ที่เหมาะที่เจาะแล้ว
เอ้ย
ภาคแบบสบาย
อีกสักครู่ผู้พาก็จะกระโดดลงน้ำ
หัว
ไปพาอยู่ใต้บาดาล
เออคืออยู่
ไปนั่งเรือดำน้ำลำนั้นแหละ
เงียนติ
เรือดำน้ำเดี๋ยวมาตั้งแต่ปุระ
ครับเอามาแต่อันลานเส้นทัน
บ่ พ่อใหญ่ประยุทธ์ไปซื้อเรือดำน้ำลำละหมื่นสองพันห้าร้อยล้าน
ว่ามีเครื่อง
ผ่อนเจ็ดปีครับจังจะได้เรือมา
ครับ
ฟ้าวหลายลืมถามว่าให้เครื่องข่อยน้ำบ่ ป้าหอดเมืองไทยผ่อนไปสามปีแล้วเขาจะบอกว่าบ่ได้เครื่องน้ำใดว่าซั่น
บ่มีเครื่อง
เป็นหยังก็บ่มีเครื่องเอาไปซื้อเรืออยู่น้ำหิมโขงก็บ่มีเครื่องด้วยแล้วว่ะเออเขาจะเอาเครื่องก็ต้องไปซื้ออีกเครื่องมาใส่เรือแล้วว่ะ
เสียเงินอีก
เอานะครับบ่ว่ากันพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งแข่งเรือต่อ
เอาครับความพร้อม
นะครับการ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับยศไปพายกันแล้ว
เอาละครับก่อนเขาหอมแก้มไปแล้วใส่ซอกคอกระโดดกัดหู
วางอิงอ่าง ระวังอิงอ่างง่อยฟ้ากับเทพปัญจพลนะครับ
ในท้ายเรืออีนางลอยฟ้า
อีอ่างลอยฟ้าอยู่รูน้ำแดง ปัญจพลอยู่รูน้ำเงินครับอีกอ่างลอยฟ้าอดีตแชมป์เก่าน้องผู้หลูเฮาเด้อ
แพ้ไปแล้วเที่ยวเมื่อกี้นี่น้ำหนึ่งนะแชมป์เก่า นะครับหรือเพิ่นอ่อยเหยื่อวะเนาะ เรือพร้อม กรรมการพร้อม ผู้ชมพร้อม ผู้ภาคยังไม่พร้อมครับท่าน
ออ ก ออกมาอีกแล้ว
ออกมาเรียบร้อยครับขยับสายตาของท่านไปดูว่าอีกอย่างลอยฟ้าสิงห์เจ้าท่าถ้าจะได้หรือเปล่าก็ฉายานี้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเลยว่าให้จะงางหรือไม่งางจะให้หรือไม่ให้ข้าไม่ได้สนใจเทพพระผลขนหลายใจเทพพระผลจากอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีจ่าเอกไปตีกับหอผู้จัดการเรือหรืออายุเรือสี่ปีกับอีกสามเดือนให้จังหวะสามให้จังหวะสี่กันยาไปพายเรือเปิดไปพายเรือเปิดหน้าเรือตัวตายไปตายหงายมือหนีได้หรือไม่ได้
หนีได้หรือไม่ได้เทพปัจจผลคนหลายใจมาจากเขมราชมาจากลุ่มแม่น้ำโขงกับน้ำไหลมาเจอกับน้ำนิ่งหนีทันหรือไม่ทันหนีแล้วออกหรือไม่ออกอีกอย่างลอยฟ้าร่องน้ำแดงก็ตีแจงแรงขึ้นมาอย่างคู่กี้สูสีหัวเริ่มคุณท้ายน้ำคันเทพปัจจผลคนหลายใจตีเชียงออกมาก่อนเที่ยวนี้ต้องชนะเป็นครั้งที่สองถึงจะได้เข้าสู่รอบสองอย่างคู่กี้สูสีตามขึ้นมาที่ต้องอีอ่างลอยฟ้าร่องน้ำแดงคู่กี้จี้ขึ้นมาทันหรือไม่ได้หรือไม่ได้เทพปัจจผลคนหลายใจใส่เกียร์สี่ไม่มาได้เกียร์ห้าแล้วเว้ยเอ้ย
จับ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 แล้วจับเพียงดังกับฉันปูปลาหนีไกลหนีไกลจะเป็นไปชูปลาสร้อยหนีอีกแล้วหนีอีกแล้วว่ายังไงว่ายังไงอีกงานร้อยฟ้าแชมป์เก่าของทะเลสาบของคุณลูกเมื่อปีที่แล้วปีนี้ว่าไงสู้ได้หรือไม่ได้สู้ได้หรือไม่ได้ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายไหนไหนแล้วข้อข้อแล้วข้อแล้วคู่กี้สู้ที่กันคู่กี้สู้
ศูนย์
เสี
สี่ เข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันปรากฏว่าอีหงางลอยฟ้าชนะรอบนี้ เรือสองลำนี้ได้ผู้ละคะแนน
ได้ผู้ละแต้ม
ไอ้กลับเอาขึ้นไปปล่อยหน้าน้ำเป็นน้ำที่สามเป็นคู่ที่สามสิบหกครับหาเดี๋ยวนี้เลยนะครับเอาขึ้นไปต่อเลยนะครับ
ขออนุญาต
บ่ต้องเข่าฟังเลยขึ้นไปเลยครับ
ขออนุญาตของรายการครับขออนุญาตของรายการขอให้ทำขอให้ท่านทำสูจิบัตรการแข่งขันเรือเที่ยวที่สามสิบหกทับหนึ่ง สามสิบหก